Wow!
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ช่วยติดตามผมจนถึง หนึ่งร้อย ซับสไครบ์แล้ว ถือว่า เอิ่ม ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ก็ที่จริง เอิ่ม มัน หนึ่งร้อย ซับตั้งนานแล้ว แต่ผมเพิ่งมาเห็นนะครับ ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ แล้วผมก็จะพยายามทำคลิปต่อไปแล้วก็ลงให้บ่อยขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ